สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักกับหญ้าแฝกนะครับ ตอนนี้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อ ป้องกันดินพังทลายนะครับ กับตะไคร่นะครับ ก็ใช้ได้ พอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าต้นหญ้าแฝกที่ปลูกไว้มันก็บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่นะครับ มันก็เลยแบบ บ่ทันได้กันดินพังได้ หลายปานใดนะครับ แต่ว่าก็ กำลังสิ ขยายแตกกอนะครับ เนี่ยลักษณะนะครับ รากของเขานี่สิหลายบักคักนะครับ สามารถสิช่วยป้องกันดินพังทลายได้ แต่ว่าไอ้ตอนนี้นะผมปลูก เพิ่งปลูกได้ประมาณจัก2 เดือนนี่แหละครับ กับตะไคร่นะครับ ปลูกไว้รอบ พื้นที่ นะครับ อันนี้ก็ หน้าฝนน้ำมาแห้งนะครับ ขาดโศก บ่สามารถสิ กันได้ทั้งหมดนะครับก็กันได้เป็นบางส่วน อันนี้ก็ปลูกตะไคร้ไว้นะครับ กำลังงามเลยครับ ปลูกตะไคร้แล้วก็สิมีหญ้าแฝก นะครับ สลับกันไปนะครับ คันหญ้าแฝกโตเต็มที่แล้วของเขาสิกอบักใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ปลูกไอ้ ตะไคร้ กันดินพังไว้นะครับ หญ้าแฝกก็ บ่พอนะครับก็เลยเอาตะไคร้มาปลูก กับแม่เราก็เอาไอ้ หมักถั่วมาปลูกไว้นะครับ พื้นที่มันกว้างครับผมมันก็เลยแบบ น้ำเวลาฝนตกมาแห้งๆก็ น้ำมาแห้งแล้วก็ ไหลเป็นทางขาดโศกนะครับ หญ้าแฝกเพิ่งปลูกก็บ่สามารถสิ กันได้นะครับก็กันได้นิดหน่อยนะครับ ทางหลังก็ เอากล้วยมาลง กับ แม่เราเอาไอ้หวายนะครับ มาลง ก็มีข่า เพิ่งปลูกได้ 2-3 อาทิตย์นี่แหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งป่าหวายแม่เรา ปลูกไว้นะครับ นี่ หวาย เดี๋ยว ปลูกไว้น่าจะประมาณ งานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้เดี๋ยว เราจะมาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ